สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความลับที่บอกว่าคนนี้แหละคู่ของคุณ โอเค คนที่เป็นคู่ของคุณคนนี้ คือ ตอนที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คุณจะรู้สึกแบบสับสนมากๆ คุณจะไม่มั่นใจเลย ในตัวเขาว่าแบบมันจะเป็นไปได้หรอ มันจะเข้ากันได้หรอ มันจะอยู่กันได้หรอ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีความกลัว มีความกังวลไปหมดเลย เต็มไปหมด แล้วคุณก็จะเหมือนกับมองไม่เห็นทางอะว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีอะคนคนเนี้ย เขาเหมือนกับว่า ไม่น่าจะมาสนใจคุณได้ หรือเหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาแตกต่างกัน หรือว่าอยู่กันคนละโลกเลยอะอยู่กันคนละสังคม คือชีวิตประจำวันไม่น่าจะมาบรรจบมาพบเจอกันได้ แต่มันก็มีโอกาสได้เจอ มันจะเป็นการเจอกันแบบบังเอิญ บางคนนะ เหมือนในละครเลยอะเหมือนแบบอุบัติเหตุอะเป็นอุบัติเหตุรักอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือแบบเจอกันแบบโดยอุบัติเหตุอะเช่น รถชนอะไรอย่างเงี้ย คือคุณอาจจะขับรถไปชนรถเขา หรือว่าเดินชนกัน อะไรทำนองเนี้ยค่ะเป็นแบบอุบัติเหตุ เป็นแบบอะไรที่ไม่คาดฝัน เป็นแบบ งงๆอะ แล้วจะเจอกันโดยที่ ตอนแรกก็คือเจอกันแบบบังเอิญ บังเอิญแบบบังเอิญมากๆ เจอกันแบบอุบัติเหตุ เจอกันแบบมีสถานการณ์อะไรให้ตกใจอะนะคะ แล้วเจอกัน แล้วพอได้รู้จักได้พูดคุย ก็ยิ่งรู้สึกว่ามันห่างไกลกันน่ะ มันแบบมันคนละเรื่องอะ แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ตลอดเวลา สักพักใหญ่ๆเลยแหละกว่าคุณกับเขาอะจะแบบ เข้ากันได้ หรือคุณจะเริ่มแบบสบายใจ เริ่มรู้สึกว่า คบกับคนนี้แล้วมันโอเคมันอยู่กับ เขาได้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ความรู้สึกแบบกังวลหรือกลัวหรือมีความรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า มันจะ ปนปนกันไปอ่ะมันจะมีทั้งความสุขความสุขก็มีเพราะยังไงซะคุณอยู่ใกล้เขาแล้วคุณรู้สึกอบอุ่น คุณรู้สึกอบอุ่นรู้สึกแบบ มันมีความรู้สึกดีเกิดขึ้นน่ะ อยากอยู่ใกล้นะแต่อีกใจหนึ่งก็กลัว มันเหมือนกับเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณมีความสุขได้ ในขณะเดียวกันพอคุณมีความสุขคุณก็จะเริ่มกลัวกลัวว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าวะมันจะได้จริงๆหรอมันจะดีแบบนี้จริงๆหรออะไรแบบเนี้ยคุณจะมีความรู้สึกแบบเนี้ย วนเวียนอยู่ในหัวอยู่ตลอดเลยกับคนคนนี้กับคนที่เป็นคู่คุณคนเนี้ย <laughs> แล้วพอมีปัญหาอะไรกันนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนจะแบบ เหมือนจะมีเหตุให้ต้องเลิกให้ต้องจบแต่ว่ามันก็จะยังไปกันต่อได้มันก็จะมีจุดให้กลับมาเคลียร์กลับมาคุยกันหรือว่า ต่อให้ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันแต่มันก็ยังไปกันต่อคือไม่มีการแบบตัดกันแบบ สิ้นเชิงอะ ไม่ได้ตัดกันแบบเด็ดขาดอะไรแบบเนี้ยอย่างมากก็แค่แบบ หายไป แยกทางกันไปไม่คุยกันแล้วก็วนกลับมาใหม่ แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ถึงขั้นนั้นส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบไปเรื่อยๆต่อให้ทะเลาะกันหรือมีปัญหาอะไรกันแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันก็ยังคบกันอยู่ก็ยังไปกันอยู่อย่างนั้น ลักษณะของคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ อบอุ่น อ่อนโยน เนี่ยตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบรู้สึกอินกับเขารู้สึกมีความสุขอะเวลาที่คุณอยู่ใกล้เขาอยู่ด้วยกันแล้วมันดีแต่พอห่างกันปุ๊บก็อาจจะเริ่มมีแบบระแวงเริ่มมี ความรู้สึกแบบกังวลไม่ไว้ใจความรู้สึกอะไรต่างๆมัน เต็มหัวคุณไปหมดเลยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นในแง่ลบเป็นการจินตนาการในแง่ลบซะส่วนใหญ่นะคะแต่พออยู่ใกล้กันพอได้ใกล้ชิดกัน กลับเป็นความรู้สึกดี อ่ะทีนี้คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความอบอุ่นเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นเป็นคนที่รับฟังคนอื่นนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีความเป็นผู้ใหญ่อะ มีความเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะ มีความนิ่งมีความอดทน เป็นคนเก่งเป็นคนขยันเป็นคนที่ เขาเป็นคนความอดทนสูงทุกเรื่องทั้งในเรื่องของการทำงานหนักเอาเบาสู้เรื่องอื่นๆเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยนะคนคนนี้แล้วก็เหมือนแบบต้องแบกรับภาระอะไรหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างแต่เขาก็แบบ ไม่ได้เดือดร้อนอะคือ เขาก็รู้หน้าที่ของตัวเอง เป็นคนที่รู้หน้าที่ รู้ว่าอะไรที่ต้องทำมันเป็นหน้าที่ของเรา เราก็ต้องทำอย่างเต็มที่อะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้แบบว่า รู้สึกท้อแท้ต่อโชคชะตาอะไรแบบนั้นอะเขาก็ดู happy ดีนะคะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะมีมุมที่ บางครั้งเขาก็เหมือนกับรับเอาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาไว้เป็นปัญหาของตัวเองอะ เหมือนเป็นคน เขาเรียกว่าเป็นแนว support อะเป็นแนวที่รับฟังเรื่องของคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นได้แต่พอถึงเวลาที่ตัวเองมีปัญหาเนี่ย ก็คือเขาก็ไม่ได้แบบ ไปขอให้คนอื่นช่วยเหลือ เขาจะจัดการเอง ทำนู่นทำนี่เองส่วนใหญ่อะไม่ค่อยมีคนอื่นมาช่วยเขาแต่เขาจะเป็นคนที่ไปช่วยคนอื่นมากกว่า เป็นฝ่ายดูแลเป็นฝ่ายสนับสนุนมากกว่า แต่เขาก็เป็นคนที่ มีความสุขดีนะเขาดูมีความสุขดู happy ดีนะคะดูแบบเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์มากๆคนหนึ่ง ความใจดีความอบอ้อมอารีของเขาแล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ friendly เข้ากับคนอื่นง่าย หน้าตาจะออกแนวแบบยิ้มยิ้มอ่ะหน้าดู friendly ดูแบบ เป็นมิตร เหมือนแบบพอเราเห็นปุ๊บเราจะรู้สึกว่าคนเนี้ยมีออร่าของความใจดีอะ ทำให้เรารู้สึกกล้าที่จะพูดกล้าที่จะคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่คนหน้าบึ้งหน้าหงิกหรือทำหน้าเข้มอะไรตลอดเวลานะคะ จะเป็นคนแบบ ดูภายนอกดูบุคลิกแล้วดูแบบเป็นคนใจดีจะเห็นรังสีแห่งความใจดีออกมาได้เลย แล้วก็ เอาแต่คนคนนี้เป็นคนที่ อ่อนไหวนะคะแล้วก็ค่อนข้างเซนซิทีฟด้วย แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็เวลารักใครอ่ะเหมือนเขาแบบทุ่มเต็มที่จริงๆอ่ะไม่ใช่แค่เรื่องความรักหรอกแต่เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันเขาทุ่มเทเต็มที่เรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรอะทำเต็มที่แล้วทีเนี้ยเวลาเสียใจอ่ะก็เจ็บหนักเหมือนกัน แล้วคนนี้เป็นคนมีอดีตเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายได้นะคะหรือไม่ก็ บางคนอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรอกแต่ว่าเคยจริงจังกับใครบางคนแล้วผิดหวังความรักล้มเหลวมาก่อนอะไรเงี้ยเป็นคนมีอดีตอะเป็นคนที่เคยแบบผิดหวังมา เยอะๆเคยเจ็บปวดมาก่อนไอตอนที่เขาเจอคุณเนี่ยเขาอาจจะอกหักอยู่ก็ได้ คืออาจจะเพิ่งแบบแผลสดแผลใหม่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่เขาเป็นคนอ่อนไหวอะบางทีผ่านมานานแล้วแต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกอยู่ยังเจ็บอยู่อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะ โอเค อันนี้ก็คือลักษณะแบบคร่าวๆนะคะ ความลับ ที่จะบอกว่าคนคนนี้แหละคือคู่ของคุณ จริงๆธาตุ ลัคนาราศีของเขาอ่ะจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำอ่ะมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมหลักๆหลักๆจะเป็นแบบนี้ มีน้ำกับลม โอเค ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ